มาดูตัวอย่างใบประเมินผลงานของฝ่ายขายที่ดูแลสาขาผมแยกออกมาเป็นสามก็เรียกว่าสามชีตแล้วกันนะครับ เพื่อให้ดูง่ายขึ้น ชีตแรกเนี่ยเป็นเรื่องของใบประเมินผลงานประจำปีของผู้จัดการฝ่ายขายที่ดูแลสาขาต่างๆนะครับ จะแบ่งหัวข้อออกมาเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งเรียกว่าผลงานนะครับ ประเมินจากอะไรได้บ้าง ก็วัดกำไรสุทธิ ก็วัดร่วมกับผู้จัดการฝ่ายต่างๆในองค์กรนะครับ ส่วนที่สองก็คือยอดขาย ซึ่งเป็นยอดขายรวมของทั้งองค์กรหรือฝ่ายขายเป็นคนดูแลทุกสาขานะครับ ข้อที่สามก็คือเปอร์เซ็นต์กำไรขั้นต้นนะสำหรับการขาย ข้อที่สี่ก็คือคะแนนความพึงพอใจของลูกค้า เรียกว่า Customer Satisfaction Index นะครับ แล้วข้อสุดท้ายก็คือเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จในการขายสินค้าใหม่จะดูอะไรบ้าง ดูเรื่องภายในสามเดือนขายได้เท่าไหร่นะ ยอดเป็นยังไง แล้วมีความต่อเนื่องในการขายไหม เวลาเอาสินค้าใหม่ไปวางแล้ว ทางผู้จัดการฝ่ายขายสามารถบริหารจัดการให้ยอดขายสินค้าใหม่เนี่ยมันเป็นไปตามแผนหรือตาม forecast ที่วางไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะ launch สินค้าใหม่ๆนะครับ ก็จะมีเวทน้ำหนักให้กำไรสุทธิ ยี่สิบ นะครับ ยอดขาย สามสิบ ซึ่งเยอะเยอะสุดนะครับ กำไรขั้นต้นก็ สิบ ความพึงพอใจ สิบ ความสำเร็จในการขายสินค้าใหม่ สิบ ครับ ก็จะมีการกำหนดเป้าหมายกันว่าตกลงถ้ายอดขายไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้าน หนึ่งร้อย ล้านถึง หนึ่งร้อยสิบ ได้เกรดสามนะครับ ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านก็ได้เกรดสอง ต่ำกว่า เก้าสิบ ล้านได้เกรดหนึ่ง ถ้ามากกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านก็เป็นเกรดสี่นะ มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เกรดห้า อันนี้ก็จะเป็นเกรดที่วางไว้ หัวข้ออื่นๆก็เช่นเดียวกันก็คือเอาเป้ามาอยู่ตรงกลางนะครับ เป้าส่วนใหญ่เราจะตั้งไว้ที่ตรงกลาง ดีกว่าเป้าก็คือมีสี่กับห้ารองรับ ต่ำกว่าเป้าก็คือมีหนึ่งกับสองรองรับนะครับ ซึ่งตรงนี้หลักเกณฑ์ในการที่จะกำหนดว่าควรจะต่างกันเท่าไหร่ อันนี้ถ้าเป็นยอดขายเนี่ยก็ดูจากอะไรบ้าง ดูจากหลักๆคือกำไรเป็นตัวตั้ง ก็คือถ้ากำไรเราได้เท่านี้มันจะบอกเลยว่ายอดขายควรจะวิ่งอยู่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ ก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ความสัมพันธ์ระหว่างยอดขายนะครับ เปอร์เซ็นต์กำไร แล้วก็ตัวกำไรที่เป็นบาทนะอันนี้ก็สามารถตรวจสอบได้ ส่วนหัวข้ออื่นๆ เช่นคะแนนความพึงพอใจก็แค่ไปดูว่า แปดสิบห้าถึงแปดสิบหก หรือเราบอก แปดสิบห้า แปดสิบหก ไม่ได้หรอก เวลามันประเมินผลออกมามันเป็น แปดสิบห้า เป็น แปดสิบแปด นะ หรือเราบอกว่ามีจุดทศนิยมก็สามารถใส่ได้ ตามลักษณะข้อมูลของแต่ละเรื่องนะครับ ไม่แนะนำให้เอาเกรดมาตั้งตรงกลาง แล้วก็บอกไปขวาบวก สิบ กับบวก ยี่สิบ มาซ้ายคือลบสิบ กับลบยี่สิบ ไม่ให้ใช้สูตรแบบนั้น ควรจะดูว่าความเป็นไปได้มากที่สุด เช่นกำไรขั้นต้นเนี่ย แย่สุดเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่ารับไม่ได้คือตก แล้วมันดีที่สุดมันควรจะได้เท่าไหร่ มันไม่ใช่ตั้งแบบตามใจอยาก แต่มันต้องดูว่าเป็นไปได้ไหม เช่นกำไรจาก สิบสอง เป็น สิบสาม เป็นไปได้ แต่ถ้าบอกถ้า สิบห้า เป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ ก็เวลาตั้งก็ควรจะเกรดห้าคือสิ่งที่ควรเป็นไปได้ เกรดหนึ่งคือสิ่งที่คิดว่าถ้าต่ำกว่านี้ก็รับไม่ได้ครับ อ่า อันนี้ของฝ่ายขายนะครับ ผู้จัดการฝ่าย ส่วนที่สองจะประเมินเรื่องการพัฒนาปรับปรุงหรือโครงการนะฮะ จะเป็น Business Improvement จะเป็น People Development ก็ได้ ก็คืออยากให้ผู้จัดการฝ่ายเนี่ยทุกปีนอกเหนือจากขายได้กำไรแล้วลูกค้าพึงพอใจช่วยมาพัฒนาคนพัฒนาระบบให้องค์กรด้วยนะครับ สำหรับตัวอย่างนี้ทาง เอ่อ ของผู้จัดการฝ่ายขายปี ปีนี้เป็นโครงการพัฒนาระบบงานขาย ซึ่งก็จะต้องมีอย่างเช่นเหมือนเราลงซอฟต์แวร์เราพัฒนาระบบการขาย ก็จะมีไทม์ไลน์เสร็จแล้วก็วัดความสำเร็จตามเวลาหรือตามโครงการที่นำเสนอขออนุมัติไว้นะครับ โครงการพัฒนาบุคลากรนะ ก็เหมือนกันก็จะต้องวางแผนว่าผู้จัดการฝ่ายขายจะมีแผนพัฒนา ผู้จัดการสาขาผู้จัดการหน่วยงานผู้จัดการทีมยังไงเมื่อไหร่นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดแนบอีกครั้งหนึ่งโอเค อันนี้พอได้ไอเดียนะครับ รวมแล้วก็จะมีคะแนนประเมินผลของผู้จัดการสาขาของผู้จัดการฝ่ายขายเนี่ยหนึ่งร้อยคะแนนครับ อ่ะเรามาดูต่อไป ของผู้จัดการฝ่ายขายจริงๆเราทำหน้าเดียวกันก็ได้ แต่ว่าอันนี้เนื่องจากตัวอย่างที่ผมทำเขาอยากได้เป็นชีตของแต่ละตำแหน่งไปเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง ใบประเมินผลงานของตำแหน่งผู้จัดการร้านละหรือผู้จัดการสาขานะครับ ถ้าจะเป็นร้านมินิมาร์ทเป็นร้านขายเครื่องสำอางเป็นร้านอะไรก็ได้ที่เป็นช็อปนะฮะ ก็อาจจะเป็นผู้จัดการร้านหรือผู้จัดการสาขานี่แหละ หัวข้อประเมินก็มีสองส่วนเหมือนกันครับแต่ส่วนแรกจะเป็นเรื่องประเมินผลงานเหมือนผู้จัดการฝ่ายขายรับมาเต็มๆก็คือยอดขายแต่เป็นของสาขาเขาเอง กำไรขั้นต้นก็ยังรับเหมือนกับผู้จัดการอยู่นะครับ เพียงแต่กำไรขั้นต้น อาจจะแตกต่างกันเช่นเปอร์เซ็นต์หรือยอดขายก็อาจจะขึ้นอยู่กับว่าสาขานี้ขายสินค้าประเภทไหนยังไงนะครับ ส่วนตัวเลขอาจจะยังไม่ต้องเช็คความสัมพันธ์กันมากนะครับผมทำแค่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ปรากฏว่าของผู้จัดการสาขาเราประเมินหัวข้อที่เป็นผลงานอยู่แค่สองข้อก็บอกพอแล้วแค่นี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่อยากจะประเมินต่อก็คือประสิทธิภาพในการบริหารสาขาหรือร้านค้าเนี่ยครับ ก็วัดอะไรบ้างจำนวนพนักงานขายที่ติด top sales ของบริษัทนะฮะเพื่อที่บอกว่าเออสาขานี้มีใครบ้างที่ติด top sales ของบริษัทนะครับรายเดือนหรือรายไตรมาสอันนี้ก็อาจจะมีทำให้ ผู้จัดการสาขามาโฟกัสกับการ เอ่อ อะไรก็พัฒนาบุคลากรเพื่อให้ขายเก่งขึ้นนะครับ อาจจะวัดยอดขายเฉลี่ยต่อบิลนะฮะเพื่อวัดความสามารถในการบริหารจัดการว่าลูกค้าเข้ามาหนึ่งคน เอ่อ เราสามารถที่จะจูงใจโน้มน้าวให้ลูกค้าซื้อได้มากกว่าที่เขาตั้งใจไหม ยอดขายเฉลี่ยต่อบิลเป็นยังไง จำนวนสมาชิกใหม่นะฮะ คือคนเข้ามาซื้อบางทีก็ซื้อแล้วก็ไปไม่ ไม่สมัครเป็นสมาชิกนะครับ ยอดขายเฉลี่ยต่อพื้นที่เช่าอาจจะเป็นตารางเมตร อันนี้ในกรณีที่อยากวัดว่าผู้จัดการร้านสามารถทำให้สินค้ามันหมุนเวียนได้เร็วหรือไม่นะครับ มูลค่าสินค้า dead stock หรือเสียหายที่เกิดขึ้นในร้านหรือว่าหลังร้านนะ อันนี้ก็จะวัดผู้จัดการสาขา หัวข้อ ก็มีเป้าหมายมีตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนกับของผู้จัดการฝ่ายนะครับ อันนี้ก็ลองไปดูกันได้นะครับ อ่ะ และสุดท้ายมาดูพนักงานขายหน้าร้านฮะ เราจะเห็นว่าพนักงานขายหน้าร้าน อาจจะมีสามส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือ การประเมินผลงานเหมือนกัน ก็ประเมินยอดขายของสาขานะครับ ร่วมกันเป็นทีม ยอดขายรายบุคคลนะครับ ยอดขายเฉลี่ยต่อบิล รับมาจากของหัวหน้าเมื่อกี้ จำนวนลูกค้าใหม่ที่สมัครสมาชิกก็จะเป็นสับเซตของหัวหน้าเมื่อกี้นะครับ วัดอีกอันก็คือเปอร์เซ็นต์การยกเลิกบิลของลูกค้า อันนี้หัวข้อที่วัดผลงานของพนักงานขาย หลังจากนั้นก็จะมีหัวข้อในเรื่องการพัฒนาตัวเองและการปรับปรุงงานครับ เช่น แต่ละคนต้องผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรการขายระดับไหนก็ว่าไป อันนี้อาจจะเป็นระดับสองเฉพาะคนนี้ คะแนนประเมินพฤติกรรมบุคลิกนะฮะ กฎระเบียบการขายหรือมาตรฐานการบริการนะ มี Standard Service ในการ checklist อยู่แล้ว มีการประเมินโดยหัวหน้าอยู่แล้วก็เอามาใช้งานนะครับ คะแนนประเมินการเรียนรู้สินค้าใหม่ เวลาสินค้าใหม่มาก็จะต้องมีการเรียนมีการทดสอบเพื่อให้มั่นใจว่าพนักงานขายหน้าร้านเนี่ยมีความรู้มีความเข้าใจเกี่ยวกับสินค้าใหม่นะ อธิบายลูกค้าได้ บางองค์กรก็อาจจะมีการประเมินส่วนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตราการมาทำงานนะครับ เรื่องการลงโทษวินัยหรืออย่างอื่น การแต่งกายหรืออะไรก็ตามนะ ก็สามารถจับมาใส่ได้นะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างใบประเมินผลงานอีกรูปแบบหนึ่งที่เราสามารถทำได้เป็น แต่ละตำแหน่งแล้วก็แต่ละระดับนะ ตั้งแต่ผู้จัดการฝ่าย ก็ copy ของผู้จัดการฝ่ายมาเป็นของผู้จัดการสาขา ตัดหัวข้อบางหัวข้อออกแล้วก็เพิ่มบางหัวข้อเข้าไป นะ จากของผู้จัดการสาขาหรือผู้จัดการร้านก็เอามาเป็นพนักงานขายหน้าร้าน ตัดหัวข้อบางหัวข้อไปหรือ เปลี่ยนหัวข้อบางหัวข้อมาเป็นของพนักงานนะครับ แล้วก็ตั้งเป้ากัน ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการจัดทำใบประเมินผลงานนะครับ ของฝ่ายขายสาขา ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์หรือเป็นแนวทางตัวอย่างนะเป็นทางลัดให้กับท่านที่ดูอยู่สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ สำหรับสมาชิกรายเดือนของช่อง YouTube สามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ Excel ที่ให้ไว้ในนี้เอาไปใช้ได้เลยนะครับ แต่สำหรับสมาชิกทั่วไปก็ดูได้ที่เป็นคลิปวิดีโอนะครับ สามารถกลับไปเขียนหรือทำเองได้ครับ